สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่อง สิบสาม สยามไทยนะฮะเดินทางมาที่ตำบลวัดโบสถ์นะครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองต้องขอบอกว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานี่เองพื้นที่แห่งนี้ต้องขอบอกว่ากลายเป็นทะเลน้ำจืดนั่นเองครับทางนี้ในส่วนของผอ.บุญเรืองนะท่านก็เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่และรวมไปถึงเป็นอาจารย์หรือครูเหล่าอาสาสมัครหน่วยบรรเทาหน่วยอพปรหรือว่าหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยต่างๆได้รวบรวมนะสมาชิกนะฮะนำสิ่งของมาบริจาคสิ่งของให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวัดโบสถ์ครับในส่วนของรายละเอียดนั้นเดี๋ยวให้ทางผอ.พูดถึงว่ามีใครหน่วยงานไหนมาร่วมในครั้งนี้บ้างครับ ครับผอ.ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเรานำทีมงานนะครับ กลุ่ม จิตอาสาสมัครจิตอาสาทุกหน่วยนะครับที่อาสาจะมีอปพลนะครับอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยและก็ทุกหน่วยนะครับที่จะมารวมวันนี้นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนแจกถุงยังชีพนะครับทางย่านนี้นะครับเป็น โทษนะครับก็เป็นถิ่นกำเนิดบ้านเกิดผมอยู่สุพรรณมาตลอด ตั้งแต่น้ำท่วมตั้งแต่เกิดมานะครับเจ็ดสิบห้าปีถึงวันนี้ตามเท่าอายุผมยังไม่เคยเกิดน้ำท่วมมากขนาดนี้ถนนรถท่วมปกติถนนวิ่งได้แต่ปีนี้นะครับมันล้นลงมาถ้าดูสภาพแล้วนะครับ มันเหมือนทะเลน้ำจืดนะครับที่หาดูไม่ได้นะครับที่ท่านมาวันนี้ก็ เอ่อก็ได้มาเที่ยวทะเลด้วยนะครับ หนึ่งแจกถุงยังชีพนะครับบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับ สอง เรามาให้ความรู้แนะนำประชาชนในการเตรียมการช่วยเหลือ จากที่พวกเรานะครับที่ไปช่วยเหลือสังคมมาตลอด จะเห็นว่าทุกปีนะครับ ที่มีวาอุทกภัยน้ำท่วม นะครับจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศ รถยนต์นั้นจะจมน้ำเสียหาย เมื่อจมน้ำเสียหายแล้วนะครับ จุดต้นกำเนิดที่ปีห้าสี่ที่เราไปช่วยกัน ผมดูแล้วที่เขา ทำนั้นปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จในการช่วยเหลือแต่มันเสียหายแล้วนะครับทั้งบ้านทั้งทรัพย์สิน แต่ทีนี้เราก็กลุ่มของเรานะครับทั้งหมด จิตอาสาทั้งหมดนะครับ ก็มาร่วมกันคิดวิเคราะห์ เราก็ต้องรู้จักเตรียมการนะครับเพื่อให้อยู่กับ ธรรมชาติให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็มาคิดกันนะครับว่าเออเรามี พลาสติกที่เขาหุ้มรถ หุ้มทั้งคัน นะครับถ้าแดดไม่ออกนะไอ้รถจมน้ำอยู่เนี่ย มันไม่มีที่ระบายอากาศ มันก็จะเน่ายิ่งท่วมนานมันก็เน่าเท่าไหร่นะครับแสงแดดมันส่องมันก็จะเน่าทีนี้เราเราก็มา เอาโจทย์ตรงนั้นนะครับ มาคิดกันทำกัน เลยมีอาสาเรานะครับ มีความเชี่ยวชาญเรื่องผ้าใบแหละ ก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเอาผ้าใบเนี่ยมาห่อหุ้ม นะครับ ห่อหุ้มแล้วเฮ้ยรถมันจะลอยไหม ลอยไม่ลอยต้องเรียน เรียนผิดเรียนถูกนะครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ สองครั้ง สองครั้งนั่นคือเราทำเอาผ้าใบหุ้มนะครับผ้าใบหุ้มรถทั้งคัน แล้วก็ครั้งแรกหุ้มแล้วยังยังไม่ตกแต่งผ้าใบนะ แล้วก็เอาน้ำ ทำเป็นบ่อเติมน้ำเข้าไป เมื่อน้ำเริ่มท่วมอ่ะ อุทกภัยจะมา เราก็เตรียมการเอาผ้าใบเนี่ย ห่อหุ้มรถไว้ แล้วก็ที่เราเติมน้ำไปก็คือจำลอง เสร็จแล้วก็เมื่อเติมเข้าไปนะครับ อย่างรถปิกอัพนะครับที่ รถฟอร์จูเนอร์ที่เราทดสอบครั้งแรก ปรากฏว่าระดับน้ำนะครับ ถ้าห้าสิบเซนเนี่ยมันจะเข้าว่าผมแล้วปูพื้นนะครับ ประมาณหกสิบเซน รถเริ่ม ล้อทั้งคันนะครับ เริ่มพ้นน้ำ เมื่อเริ่มพ้นน้ำปุ๊บเออเราก็มาคิดวิเคราะห์ให้ ทำไงตัดผ้าใบให้มันเข้ารูปเข้าทรงรถ แล้วไม่ต้องหุ้ม แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดกระจกได้เมื่อรถมาลอยน้ำเนี่ยมันมีอากาศถ่ายเทได้ แล้วต่อจากนั้นอ้าวถ้าฝนตกเปียกไหมแล้วก็มีผ้าใบผืนคลุมไว้ ปรากฏว่าครั้งที่สองนี่ก็ เติมน้ำให้มากกว่าเดิม เมื่อมากกว่าเดิมนึกมันก็ยังไม่ชัดเจนนะนะเอ๊ะมันลอยได้จริงอ้าวถ้าเกิดกว้างในน้ำจะซึมไหม โอกาสที่น้ำจะซึมนี่คือผ้าใบอย่างดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซึมนี่น่าจะรับผิดชอบนะต้องเปลี่ยนให้ใหม่รับประกันคุณภาพนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะเอามาลงทะเล จริงๆแล้วก็ จะ เอาของใส่รถด้วยนอกจากของใส่รถรถลอยน้ำ เราก็สามารถเอาถุงชูชีพหรือข้าวของของใช้เสื้อผ้าอะไรในในที่บ้านที่ท่วมนะใส่รถไว้ ถ้าเราไม่ใช้ใส่รถนะครับ ไม่ไม่ใช้ยกรถหุ้มรถ ข้าวของ นะครับ ตู้เย็นอะไรก็ได้ของใช้ในบ้านทั้งหมดนะคุณก็เอามาใส่วางไว้ แล้วก็หุ้ม มันก็เหมือนยกยกรถอ่ะคือผ้าใบนี่แต่ หนึ่งต้องทนแรงกดน้ำหนักของตัวรถอ่ะตัวรถนี่ก็ประมาณเกือบสองตันนะนะ แล้วมันต้องต้านแรงดันน้ำเมื่อต้านได้ปุ๊บมันก็จะลกลอยขึ้นไปในคือที่มาที่ไปนะเมื่อทดสอบแล้วเนี่ย สองครั้งแน่ใจ วันนี้ มาทดลองของจริง ว่ามันใช้ได้ผลใช้ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นภาพที่ออกไปนะครับ ทั่วประเทศผมก็คิดว่า จากความเสียหาย ก็คิดทำเป็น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 เท่ากับเป็นวิทยาทานนะครับให้สังคมรับรู้ เตรียมการเพื่อให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้ นะครับถ้าเราไปเตรียมการมันก็เห็นอย่างแบบทุกปีทุกปีนะครับน้ำท่วมทีไร นะครับ รถจมน้ำราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วคุณเอามาซ่อมได้คุ้มไหม เพราะฉะนั้นทีนี้ก็เอาวิธีการนี้ครับ ลองทดลองดูนะครับ ว่ามันได้ผลไหม รถที่จะทดลองนี่คือราคาเป็นล้านนะครับเรามาลอยเล่นๆไปด้วย <laughs> ถ้าไม่แน่ใจไม่เชื่อใจนะครับ ก็ มันก็เสี่ยงใช่ไหม
ครับ
แต่เราทดลองแล้วมันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำไม่เข้านะครับยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวรอดูนะครับเรื่องผ้าใบนั้นจะมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับ อาสาสมัครจิตอาสาเราเนี่ย นะครับมีความชำนาญด้านนี้ก็มาคิดกันช่วยกันนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับในส่วนของนอกจากรถแล้วนี่ฮะสิ่งของอื่นเนี่ยตัวนี้ยังสามารถประยุกต์นำใช้ได้ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวจะทดลองดูให้เห็นภาพจริงๆเลยครับ ว่าเอ๊ะมันสามารถ ใช้งานได้อเนกประสงค์จริงไหมครับ ครับ
เอาไปห่อตู้เย็นทีวีโทรทัศน์ได้ไหมฮะ
โอ้โหสบายนะครับอะไรก็ได้ถ้าเราไม่ห่อรถเนี่ยไอ้น้ำมาแน่เว้ย คุณก็เตรียมไว้
ครับ
ทรัพย์สินของในบ้านของคุณเนี่ย ไอ้นี่มันทำงานโดยออโต้เลยนะครับน้ำขึ้นมันก็ขึ้นน้ำลดมันก็ลด อ่าบ้านท่วมอย่างอยู่ผมอยู่สุพรรณเนี่ย เฮ้ยน้ำท่วมรอบบ้านเลยรถแต่รถผมเอาผ้าใบ ลอยไว้หุ้มไว้ลอยไว้ ผมจะเข้ากรุงเทพผมก็ลากเอาเรือลากขึ้นมาขึ้นฝั่ง แล้วผมก็ขับรถไป นี่แหละครับที่มาที่ไป
คือคือวันนี้ผอจะพาไปดูแล้วทดสอบจริงๆเลยในสถานการณ์จริงเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับถูกต้องครับ
ครับ แล้ววันนี้เองหน่วยงานที่มาร่วมมือช่วยกันลงในส่วนของหน่วยอาสาสมัครที่มาวันนี้มีหน่วยงานไหนบ้างครับที่มาร่วมด้วยครับ
ขอเป็นภาพรวมนะครับโดยเฉพาะหน่วยหลักคือท่าน ประธานอปพลเขตบางแคไอ้บางบอนนะครับบางบอนนะครับ บางบอน บางแค
บางเทือน
หนองแขม
บางเทือน
แล้วก็ในกลุ่มนี้ก็จะมี อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย นะครับ และกู้ชีพวชิระโอ้โหหลายหน่วยนะครับถ้าถ้าพูดไม่ไม่ครบก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับ มัน
คือพูดง่ายว่าเป็นหน่วยงานอาสาสมัครทั่วประเทศเลยที่มีจิตใจที่อยากจะมาร่วมช่วยสังคม
ครับต้องต้องเห็นใจนะครับคือเราทำงานคุกคีกับอาสาสมัครเนี่ย ทุกคนทำงานด้วยจิตอาสาไม่หวังผลประโยชน์นะครับไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ที่ภูมิใจที่สุดนั้นเมื่องานสำเร็จคือ คำขอบคุณเท่านั้นก็คือเราก็สุขใจแล้ว คือช่วย ผู้อื่นให้พ้นทุกข์คือความสุขของเราทุกคนนะครับจิตใจทำด้วยจิตวิญญาณที่มีความรักด้านนี้ช่วยเหลือสังคมนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับทีมทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงจะพาท่านผู้ชมนะไปดูในส่วนของการทดสอบนะฮะการที่นำผ้าใบเนี่ยมาห่อหุ้มรถเพื่อจะเป็นการป้องกันไม่ให้รถท่านจมน้ำในสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดน้ำท่วมทั่วประเทศในสมัยขณะนี้ครับ
นะครับแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับจะเป็นบรรเทาจะเป็นอปพลนะครับ ใช้คำว่าอาสาสมัคร จิตอาสา ดับเพลิงและกู้ภัย นะครับช่วยเหลือสังคมนะครับผมใช้ชื่อนี้นะครับมันจะรวมทั้งหมด ใครจะมาเป็นก็ได้นะครับ ครับทีนี้ก็ขอ แต่ถ้าเราเห็นวิธีการนี้แล้วนะครับ คิดว่ามาลอยน้ำของจริงเนี่ยแต่ทดสอบก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับ ทดสอบมาแล้ว สองครั้ง แต่ครั้งนี้นะครับมาลอยในทะเลสุพรรณเห็นสภาพจริง นะครับแล้วก็นำไปใครก็ได้นำไปใช้เราไม่ได้ขายของนะครับแค่ผ้าใบผืนเดียวเนี่ย
ทวีนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรง ทั้งกายทั้งใจนะครับและกลับไปแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยทั้งหน้าที่การเงินการงานนะครับคิดหนึ่ง ครับประสงค์การใดๆก็ขอให้สำเร็จให้สำเร็จให้สำเร็จดังใจคิดดังใจหมายนะครับตามวัตถุประสงค์นะครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานทุกท่านนะครับนี่ก่อนจะร่วมงานเนี่ยก็ต้องทำไมครับ รู้จักพูดคุยกันก่อนแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับ ผู้เหลือมเหลือม
ครับอาจารย์กิติศักดิ์
ปรบมือตัวเองสักนิดหนึ่งครับขอโทษที ดีใจได้ร่วมงานกันครับ
แต่ละทีมครับเชิญรายงานตัวนิดหนึ่งฮะ
ครับผมนายจิรพงษ์บุญทรงเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตบางแคนำกำลังพลยี่สิบเก้านาย รถเจ็ดคันบ่อเรือสองลำเข้าพื้นที่อำเภอไอตำบลวัดโบสถ์ครับผม
อาเชิญครับบางบอลมาเลยฮะ
ผมนายสิริมงคลไกรสุขนะครับอปปรเขตบางบอน นำสมาชิกทั้งหมด สามสิบสองนาย พร้อมปฏิบัติงานครับ
คนห้าสิบครับรายงานฮะ
ผมมาจากมูลที่ธรรมทีปสัมโพธิญาณทนห้าสิบศูนย์ศูนย์นะครับ กำลังพลทั้งหมดสิบห้านายนะครับเรือสามลำรถจำนวนสี่คันครับผม
อปพลบางขุนเทียนครับ มาทั้งหมดสามนายเรือหนึ่งลำรถสามคันครับผม
ตอนนี้รายงาน
ครู่นะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณที่จะมีการสาธิตนะฮะการที่จะนำรถ Fortuner นะครับ ที่จะเข้าเครื่องเขาเรียกว่าผมไม่รู้ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรซึ่งตอนนี้จะมีวิธีการสาธิตการใช้ผ้าใบนะฮะคลุมรถในกรณีเกิดเหตุน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของเจ้าที่กันนะครับว่าเขาจะสาธิตยังไงครับ
เนื่องต่อเนื่องจาก เป็นการต่อเนื่องจากจาก จากคลิปที่สองที่ที่ได้ทำไว้ นะครับเป็นต่อเนื่องจากคลิปที่สองคลิปที่สองที่เราทำไว้อะตอนนั้นเราสร้างบ่อน้ำขึ้นมา เราสร้างบ่อน้ำขึ้นมาแล้วเราก็แล้วเราก็ เอ่อเราก็เอารถรถเนี่ยห่อเป็นการเตรียมการเตรียมการก่อนที่น้ำจะมา
ครับ ครับ
พอห่อขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปล่อยน้ำลงมาในบ่อบ่อที่เราจำลองไว้
ครับ
นะครับ น้ำจะสูงมาระดับประมาณหกสิบเซน
ครับ
นะครับรถจะลอยขึ้นมา
อืม
นะครับรถจะลอยขึ้นมาแต่ทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเราต้องการจะ ทำในสถานที่จริงเลย
ทำในสถานที่จริงเลย
นะครับแต่เราจำลองจำลองว่าเราเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
เราเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยแล้วก็น้ำน้ำน้ำมาแล้วเนี่ยคือเราจะเอารถเนี่ยรถคันเนี้ย
น้ำมา ครับ
ตอนนั้นราคาที่ราคามันล้านกว่า
ครับ
รถราคาล้านกว่าเราจะเอาลงไปลอยให้เห็นเลยว่า ความสามารถของผ้าใบที่ที่เราที่เราได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ย ว่าสามารถจะรับน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบกิโลนะครับให้ลอยอยู่ในในในพื้นที่จริง ครับที่ที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นการเตรียมการ
ครับ
นะครับเราเตรียมการลักษณะวางรูปแบบ ให้ดูว่าเนี่ย รถเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปนะครับรถจะวิ่งขึ้นไปเนี่ยในระยะระยะที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับระยะจัดเตรียมไว้เนี่ยแล้วก็ห่อได้เลย
ครับ อืม
นะครับ
อ๋อจะ
อันนี้
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ที่จริงแล้วที่จริงเราจะวางกับพื้น
วางกับพื้นแล้วรถก็ถ้าธรรมดารถก็วางกับพื้นแล้วรถวิ่งวิ่งเข้าไปได้เลย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราเป็นการสาธิต
ตอนนี้เราเป็นการสาธิตที่ในการที่จะทำให้
ยกรถอีกรอบหนึ่ง
ทำให้ยกรถลงไปด้วย
ครับ โอเค ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย เอกเอกเอก เอก เอก ครับตอนนี้ก็รถไปอยู่ตำแหน่ง ล้อของที่มีการมาร์กจุดไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการห่อ รถเข้าไปนะฮะ
จะนั่งนั่งนั่งจะนั่ง ระวางระวางระวางผ้าแล้วเราก็ห่อได้เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวที่ อา อากาศจะไปอบนะฮะอบแล้วทำให้เป็นเชื้อรานี่เราสามารถจะเปิดกระจกได้นะฮะเปิดกระจกไว้ได้เลยเพราะว่าผ้าชิ้นบนเนี่ยก็จะทับกับผ้าชิ้นล่างอีกที
ครับ
ลมลมจะเข้าได้อากาศจะถ่ายเทได้ไม่ต้องกลัวเป็นราครับ
การทดสอบจริงๆเลยให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวัดโบสถ์นะครับอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ สำหรับประชาชนที่กำลังประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่นะฮะก็ได้นำผ้าใบเนี่ยมาห่อหุ้มรถทดสอบให้ดูนะฮะถ้าเกิดว่าห่อหุ้มแล้วเนี่ย รถจะสามารถลอยน้ำได้หรือไม่นะฮะเพื่อจะ นำคลิปนี้เองเนี่ยไปแชร์และให้เกิดประโยชน์กับสังคมนั่นเองนะครับ อ่า กำลังลงน้ำนะท่านผู้ชมครับ ผ้าใบผืนเดียวนะฮะว่าจะสามารถที่จะ เอารถนำลงน้ำได้หรือไม่นำรถลงน้ำได้หรือไม่ ใกล้จะลงน้ำแล้วนะครับตอนนี้ ดูครับว่ามันจะลอยน้ำได้จริงหรือไม่นะครับ ดูนะครับว่าจะลอยน้ำได้จริงหรือไม่นะฮะตอนนี้นะครับ รถ Fortuner นะครับ กับผ้าใบเพียงแค่ผืนเดียวนะครับก็มีคนประชาชนนะก็สนใจเรื่องนี้มากเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะลอยได้จริงหรือไม่อย่างไรครับ
ดูนะครับว่ารถเราจะจมน้ำไหม
โอเค
อ่ะ
สวยงาม คนออกคนออก คนออกไอ้โดมโดดลงลูกโดด
รถสามารถลอยน้ำได้จริงนะครับ
ตัว อยู่กลางแดดด้วย สองพันร้อยเก้า อายุน้อยกว่าผมห้าสิบปี
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับว่าในการที่รถของเราเนี่ยรถ Fortuner ของเราที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งจุดแปด ตันเนี่ยโดยผ้าใบแค่ผืนเดียวห่อลักษณะแบบข้าวต้มเนี่ยสามารถที่จะลอยน้ำได้นะครับมีการลากให้ดูเลยนอกจากนั้นหลังจากลากไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาขึ้นบกได้ด้วยโดยการเอาไปยังที่ตรงที่มีที่พื้นที่ระดับราบแล้วก็สามารถที่จะขับรถออกไปได้เลยอยากให้ผอ.แล้วก็ผู้ที่คิดค้นในส่วนของเต็นท์ผ้าใบตรงนี้พูดถึงรายละเอียดการทำงานและวิธีในการห่อนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับครับ
ครับจากที่เราได้ทดสอบนะครับสภาพน้ำท่วมจริงนะครับเวิ้งว้างเหมือนกับทะเล เพราะนั้นความมั่นใจที่เราใช้ผ้าใบหุ้มรถด้วยวิธีการ ไม่ต้องใช้เทคนิคเครื่องยนต์เครื่องมืออะไรต่ออะไรเพราะแค่ผ้าใบผืนเดียวนะครับก็สามารถช่วยตัวเองได้ นี่คือ น่าจะนำนะครับ ที่พบเห็นในส่วนต่างๆของหน่วยงานภาครัฐอะไรพวกนี้นะครับ ไปสาธิตแนะนำให้กับประชาชนนะครับ ลดความสูญเสียคือเตรียมรับสถานการณ์ไม่ใช่ให้เกิดแล้วสูญเสียแล้วจะทำให้เกิด เกิดความสูญเสียมานี่เมื่อเรามีรู้จักวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนเส้นผมบนภูเขานะครับ แล้วก็เมื่อลอยน้ำแล้วนะครับ จากสภาพที่ผมบอกว่าพูดไว้ตอนแรก รถ อยู่ในบ้านแล้วก็บ้านนั้นก็เริ่มน้ำเริ่มมา เมื่อน้ำเริ่มมาการเต็มการนี่คือน่าจะเป็น ถ้ากรมอุตุแจ้งพายุจะเข้าน้ำจะทะลักอะไรเราก็เตรียมไว้นะครับ เตรียมหุ้มไว้นะครับแล้วก็ถ้าน้ำท่วม ไม่ต้องกลัวว่ารถจะจมน้ำเสียหาย ถ้ามีผ้าใบนี่คือถือว่ามีคุณภาพ สูงสุดนะครับทนแรงต้านแรงกดทุกอย่างได้ได้ทั้งหมดนะครับ
พี่ศรีสมบัติครับเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของผ้าใบเลยนะผ้าใบที่มาใช้นี่มันเป็นผ้าใบมีลักษณะพิเศษอะไรเป็นผ้าใบทั่วๆไปได้ไหมครับยังไงครับ
ครับก็ที่จริงแล้วอันเนี้ยมันสิ่งที่เราคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงแต่บังเอิญพวกเราช่วยกันคิด ช่วยกันคิดขึ้นมาทำให้เกิดวิวัฒกรรมขึ้นมา ลดรอยน้ำ
ครับ
นะครับวิวัฒกรรมนี้เป็นวิวัฒกรรมลดรอยน้ำ โดยผ้าใบ ผ้าใบเนี่ยเป็นผ้าใบชนิดพิเศษที่กันน้ำได้อยู่แล้วนะครับแล้วมีความเหนียว มีความเหนียวนะฮะเพราะถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยถ้าเราวางปูกับพื้นไว้แล้วเราขับขึ้นไปเนี่ยพลาสติกเนี่ยไปโดนเม็ดทรายอะไรนิดก็จะทะลุ
เม็ดทรายเม็ด
เป็นรูใช่ครับมันก็จะ
อ่า
ไม่สามารถจะกันน้ำได้แต่ผ้าใบนี้สามารถจะมีความเหนียว เหนียวโดยที่ รถทับขึ้นไปเหยียบเหยียบขึ้นไปจะมีจะมี มีเศษกรวดเศษทรายก็สามารถจะผ่านขึ้นไปได้แล้วก็ครับ
ตามล้อรถมีหินอยู่แล้ว
แน่นอนแล้วเราก็ห่อไปได้เหมือนอย่างที่เราได้ทดสอบให้ดูนะอันนี้เป็นทดสอบโดยโดยสถานที่จริงเลยเหตุการณ์จริงแล้วก็ลอยน้ำอยู่เนี่ยคาดว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะลอยให้ดู
เอาเรือลากเจ็ตสกีลากเลย
ครับลากเล่นเลยลากให้ดูเลยว่าเนี่ยถ้าโดยภาพเป็นความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย แต่นี่อันนี้เราเรายังไม่ได้มันมีผ้าชิ้นนะที่คลุมข้างบนนะนี่เราไม่ได้คลุมให้ดูเพราะถ้าคลุมข้างบนหมายถึงว่ากันฝนตกด้วย อันนี้กันน้ำขึ้นแล้วต้องกันน้ำลงมาจากฟ้าด้วยนะครับมีผ้าชิ้นที่สองในคลุมหลังคาอีกที อย่างที่อาจารย์ <coughs> ได้บอกแล้วนะฮะอาจารย์เรืองบอกว่า เราเนี่ยเตรียมตัวนะครับก่อนที่น้ำมันจะมาก่อนน้ำมันจะมาเขาแจ้งว่าน้ำน้ำจะมาเนี่ย เราจะออกจากบ้านไปไปหลบที่ไหนก็ได้แต่รถเราเนี่ยไม่สามารถจะเอาไปได้เราก็เอาใส่ผ้าใบห่อไว้นะครับ <coughs> ห่อไว้ ซึ่งที่จริงแล้ว ผ้าใบเนี่ยอาจจะมีขายทั่วไปแต่ว่ามันมีวิธีการนิดนึงมันจะต้อง มันต้องเชื่อมต่อโดยการที่ใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้เย็บ นะครับผมจะได้ใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยแล้วก็ จะมีเสริมด้วยตัวล็อกชนิดพิเศษเข้าไปนิดหนึ่งซึ่งให้ให้มันมีความตึงอยู่ด้วยกันนะครับซึ่ง
แทนแทนที่เอาเชือกรัด
ถูกต้องครับ
ก็จะมีตัว
ครับแล้วก็ถึงเราจอดทิ้งไว้นะครับประมาณสักสิบวันยี่สิบวันหรือเดือนหนึ่งนะครับเรามาเปิดขึ้นมาเนี่ยรถเราก็ไม่เสียหายไม่มีรอยถลอก นะครับนี่นี่ครับที่ที่ลองทดสอบกันดูนะครับ นะ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะนำนวัตกรรมหรือนำผ้าใบไปไปใช้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเทคนิคต่างๆได้ทางไหนบ้างครับ
ครับก็ ศรีสมบัติ
ครับ
นะครับศรีสมบัตินะครับก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สามนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่อยากจะบอกถึงเรื่องเรื่องการขายนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจิตใจของผมกับอาจารย์เนี่ยที่คิดกันมาเนี่ยคือเราต้องการช่วยคน ต้องการทำเพื่อป้องกันให้ทุกคนมีการป้องกันนั่นเองแต่ว่าในผมผมลองทำขึ้นมาแล้วเนี่ยต้นทุนในการที่เราทำแล้วเราจะจำหน่ายได้เนี่ยชุดหนึ่งประมาณ ห้าพัน บาท ครับในในขั้นสำหรับรถใหญ่นะประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถ้ารถเล็กก็ประมาณ ห้าพัน รถเล็กรถเล็กนี่รถพวกแจ๊สพวกอะไรพวกเนี้ยรถเล็กเนี่ยลอยง่ายๆเลยครับ นะครับก็เนี่ยน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลนะครับลอยขึ้นมาได้ง่ายๆเลย
แล้ว
ภาพที่เห็นในสภาพเบอร์วาง สุพรรณปีนี้นะครับท่วมมากที่สุดเหมือนกับทะเล ทะเลน้ำจืดถ้าจะไปเที่ยวทะเลไม่ต้องไปไหนนะครับขับรถไอ้ขับเรือมาเล่นเนี่ยปื๊ดปื๊ด <laughs> นะครับได้เลยนะครับเชิญนะครับช่วงนี้ ถ้าน้ำลดแล้วก็คงคงยากนะครับครับขอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ ครับก็ถือว่าครั้งนี้เป็นอ่าเป็นความคิดของจิตอาสาแล้วกันนะครับพวกเราพวกเราได้ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันคิดแล้วก็ที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อนนะครับของอ่าประชาชนทั่วไป นะครับก็เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับขอฝากไว้นะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะครับที่เป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับและช่วยผมคิดมาตลอดเลยครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ก็คือไม่สงวนลิขสิทธิ์สามารถที่จะไปทำงานได้
ไม่ครับ
ครับได้
ได้ครับคุณเน้นทำได้เลย
ครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือถือว่าเป็นนวัตกรรมดีๆนะฮะที่ทางหน่วยบรรเทาสาธารณภัยหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะฮะโดยผอ.บุญเรืองเนี่ยท่านเป็นครูสอนนะครับดับเพลิงนะฮะกู้ชีพกู้ภัยซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาหลากหลายมากเลยระดมความคิดกันนะครับคิดค้นนวัตกรรมแบบนี้เพื่อจะมาต่อมามาเพื่อใช้แก้สถานการณ์ในส่วนของเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ